พี่น้องเนาะลงมาขอเงินน้องอินเตอร์ไปอีกก่อน เนาะ
<laughs> ใครดอกสิมีให้
เออเงิน YouTube ก็ยังบ่ทันได้
บ่ได้อยู่
เอ้ย
เอ้ยเนาะเงิน YouTube ก็ยังบ่ออก ไปเสียปูนก็บ่มีเงิน มาขอเงินน้ำลูกน้ำเมียว่าซะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขอเงินแม่น้องอินเตอร์ไปเสียค่าห้องก่อน
<laughs> แต่เมื่อยน้ำแท้นี่
อะไรก็
ทางแก๊สน่ะไปขึ้นเพิ่นน่ะบ่วะ
โดยคืนแล้วเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปบ่
บ่ได้ถ่ายคลิปเลย
เออ
เนาะเข้าไปให้แล้วก็ออกมาเลยพี่น้องเนาะเข้าไปหาอัน
เลย
ตู้ซ้อน
ไปจอกๆอยู่ มาอย่างอื่นอย่างใครมาดำหน้าวะเนาะไม่อยากมา
มาดำหน้าซอย
ผู้สาวซะ ผู้สาวผัดสิมาอยากให้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าวะเลย
หน้าสองเข่าเก้า
อ่ะพี่น้อยเนาะเปิดภาพมาเมื่อนี้ก็เสียงรถไถดังบึนบั่นบึนบั่นอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยมีแต่ คนเฮ็ดไร่ใส่นาเนาะ บางคนแล้วไปน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ยังเหลืออีกบ่หลายเนาะอีกสองสามไร่ ให้ตะกร้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กับให้ทั้งคนแหละทั้งมิจอยเพิ่นสูบน้ำเข้า ให้ตะกร้าที่ป้าลกก้าเมื่อนั้นแหละพี่น้องเนาะมันบ่มีน้ำสูบขึ้นหันแล้วก็สีดำให้นั่นแหละเข้าไปตะกร้าน้ำปัตเตอร์ผุนบ่เนาะ สิมีทางรถไถเข้ามาบ่บัดนี้ดำอัดทางเบ่เลย พี่น้องเมื่อวานนี้ได้ให้นี่ ได้ให้เดียวเมื่อวานนี้ <laughs> ให้แต่หน้าให้เงินแหละพี่น้องเนาะ ให้ใหญ่เต๋อนี่ให้ตะกร้าคือกันนี่กับพี่น้องเนาะลกก้าออกเบิดแล้วก็มาดำ ดำสีห่างๆแน่พี่น้องเนาะหน้าบ้าน อ่างามอยู่หรอก <laughs> ไปทางสนามก็กำลังสิเตรียมตัวลงไปพี่น้องเนาะ อ่าเตรียมเครื่องเตรียมของ ลงไปก่อนใส่เสื้อผ้าใส่ แพรลงไป ลกก้าลกซอยน้ำป้าก่อน ต้มมักสลีไว้พี่น้องเลยทั้งว่าเพิ่งเพิ่นไปตลาดนัดเนาะ อ่าได้มักสลีมาสองถุงก็เลยต้มไว้แล้วก็แยกไว้อันย่างน้ำแน่ขนาดเนาะ ไปใส่พี่น้องเลยลงไป น้ำป้าก่อนป้ากับลุงเพิ่นลงไปแต่เช้าพู ทางน้องอินเตอร์เพิ่นนอนตื่นแล้วพี่น้องเลยเมื่อกี้นี้ ตื่นมาเลยให้ไอ้คลิปเอาถ่าเนาะ เพิ่นกระดิ่นกระหัวอยู่พี่น้องเนาะบ่ให้บ่ห้อง ดิ่นกันเสียๆอยู่เฮือนนี่แหละ ไปทางสนามก็ ลงไป น้ำป่าก่อน เอาหมู่ที่สามลงไปน้ำก่อน <laughs> เพื่อได้ตั้งกล้องให้ป้าลุงเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ ไปลงไปพบพ่อกันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อป้าลุงเลยมื้อนี้ ทางบ่าวเผิ้งกับลุงจ้อยเพิ่นดำถ่าบ่นะ ทางปะเตอร์ลกก้าอยู่เนาะ ก้านี่ก็งามอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ามันยังอ่อน ต่อเขาลกไปดำมันยังอ่อนแต่นี่คือสิแก่ได้ละใบเรืองละพี่น้องเลย งามอยู่ ฮ่าเบิ่งเบิ่งปรับมากล้องหน้าสบายดีป้าลุงก่อน อ่ะ ใช่สบายดีเด้อเนาะสบายดีตอนเช้ากับพอเช้าปันใดแหละป้าลุงเลย ลงมาเพื่อลูกเต้าสินอนเนาะ ลงมาหลังปะเตอร์ซื้อมือเลย <laughs> ก็บอกเป็นยังเนาะก็บอกทางปะเตอร์เพิ่นแล้วแหละว่า แบ่งให้สำไรก็เอาป้าลุงเลย ให้พอได้อยู่ได้กินก็พอเนาะ บ่ต้องให้เพื่อขายเพื่อหยังดอก <laughs> เอ้ยยังไง เดี๋ยวสิแดดได้มื้อนี่ แดดฝนบ่ฝนสิตกบ่เนาะ ไผได้ดกกาใส่ปะตื้อน่ะ หลายคนแท้ ลงไปเบิ่งก่อนยังไง เอ้ย เบิ่ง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  โอ้ย ในหน้าก็มีแต่ หอยเชอรี่กินไปแล้วพี่น้องไงเนาะ อ่าต้นข้าวเฮาก็ได้ หอยเชอรี่ก็หลายหลาย ให้เบิ่งทางลุงจ้อยกับบ่าวเผิ้งเพิ่น ให้ดำหน้าก่อน โอ้ยสุดน้ำ น้ำกับบุมี พอได้ดำให้น้อยนั่นเนาะ ได้อยู่ดอก เออน้ำกับเบิดพอน้ำ พอเราไปจักลุงจอย สูบมาใส่ให้นี่เป็นยังไงบ่มีน้ำเนาะ ป้าเพนนกกาเพราะนั่นแบบ แห้งแรงๆ น้ำเบิดน้ำเบิด ไหลจอกๆอยู่ ฝนก็บ่ตกตกเมื่อวานนี่กะ พอห้อยขี้ดินซื่อๆพี่น้องเลย เฮ้ยเท่า
อืม
สบายดี
โอ้ยสบายดีจ้าลูกนอนหรือบ่
นอนตื่นแล้ว
โอ้บ่ให้บ่
กำลังสิลงมาหรือว่าตื่นโอ้ยชั่วโมงนี้สิให้แล้วพอนะแม่
ดีแล้วบ่ให้นะ
เอ้ ย
ให้ผู้บ่าว
ไผมาดกก้าใส่ปะเตอร์นะ
ฮะ
ไผมาดกก้าใส่ปะเตอร์วะ
ยังว่า
เอาบลกเอาบ่หรือว่ามาลกอันจ้าง
จักแล้วบ่ได้ถามเพิ่น
เหยียบก้าใส่แน่น้ำหลัง
อืม สปอนเซอร์เพิ่นมาบ่โอ้โหเพิ่นลงมาบ่กล้าถามว่าเพิ่นครับ
แสนเนาะ ได้มาดำถ่าแล้วบ่นะแล้วลกก้า
เลย
คือว่าบดกก้าตานั่นออกเบิดก่อนจังว่า มาดำทั้งนี้ยันว่าตามทางรถ
และ ยากเราฟันแบ่งไว้อยู่
เออ
ลุงจ้อยว่าส่งทางไว้
อืม เออดำอ้อมตัวเองอยู่บ่นี่ ทางเพิ่นก็คือเอ่อมาเมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะมาประมาณสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละ ไปคืนเดียวมื้อนี้เนาะ ไป เมื่อไรสิไปอีกบ่นี่
โอ้ยน่าจะวันหัดบ่
รหัสบ่
เออ เงินคำบ่มีเลยพี่น้องเนาะลงมาขอเงินน้องอินเตอร์ไปอีกก่อน
เออ
เนาะ
<laughs> ให้ดอกสิมีให้
เออเงิน YouTube ก็ยังบ่ทันได้
บ่ได้อยู่
เอ้ย
เอ้ยเนาะเงิน YouTube ก็ยังบ่ออกไปเสียปูนก็บ่มีเงิน มาขอเงินน้ำลูกน้ำเมียว่าซะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขอเงินแม่น้องอินเตอร์ไปเสียค่าห้องก่อน
<laughs> แต่เมื่อยน้ำแท้นี่ เอ้ยเนาะ
และรอบนี้เลยพี่น้อยเนาะ
<laughs>
ขึ้นไปรอบนี้นี่
รอบนี้สิแนวใด
คือที นี่อัน น่าจะได้ มีรุ่นอยู่รอบนี้
นี่หยัง รุ่นหยังเด้เนาะ
มานี่แล้วฟังเบิ่งกันพี่น้อยเนาะ
รุ่นอันข่าวดีข่อยวะ
นี่แหละ
<laughs>
เงินคำกับแก้วเลยพี่น้อยเนาะ
เห็นว่า
ก็ได้ใส่ได้ซอยน้ำเพิ่นแน่
อืม เงินเดือนบ่
ด้วย
โย่เฮ็ดแต่หึงแล้วก็ได้นะเงินเดือนเนาะ สิบ่ได้เลยก็
หาสิได้เดือนนี้แหละพี่น้อยเนาะ
มันก็บ่แม่นแหล้ว
ดู
เอาไปคืนเพิ่นแล้วบ่ทางแก๊ส
อะไรก็
ทางแก๊สเอาไปคืนเพิ่นแล้วบ่วะ
โดยคืนแล้วเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปบ่
บ่ได้ถ่ายคลิปเลย
เออ
เนาะเข้าไปให้แล้วก็ออกมาเลยพี่น้อยเนาะเข้าไปหาอัน
เลย
น้องชอนทางที่ เรียกงานอันสำคัญสำคัญแน่ เนาะ
เลย เห็นว่าอันว่าถ่ายคลิปแล้วเราสิแจ้งจับได้สิดอกเห็นน้ำคลิปว่าบุญสารวัน
อืม
<laughs>
โอ้ยบ่ได้ไปอันไปลักไปขโมยของผู้ใดมาพี่น้อยเนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โดยเห็นน้ำคลิปว่าบุญสารวันดอกพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะเห็นเพิ่น ว่าให้ลบคลิปว่าซั่นลบคลิปที่เกี่ยวของกับเพิ่นนี่แหละ
อืมเพิ่นก็
ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
แชทมาบอกทางลุงอยู่ได้เนาะ ว่าอันให้บ่าวจันลบคลิปเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยเนาะเขาก็บ่ได้ ไปลักเหล็กขโมยน้อยผู้ใดมาพี่น้อยเนาะ
เพิ่นก็ลงชี้แจงหั่นแหละเนาะลงชี้แจงว่าเพิ่น
ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะเฮาก็
บ่มีเวลาว่างเข้าไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือความบริสุทธิ์ใจหั่นแหละเนาะก็ถ่ายคลิปไว้ย่านว่าภายภาคหน้าว่า
โดย
บ่ได้คืนบ่ได้หยังหั้นนะพี่น้อยเนาะ
โดย แล้วบัดนี้เพิ่นลบบ่
จากแล้วทางลุงเพิ่นก็เอาเฮาก็บ่ได้ผิดหยังเพิ่นก็บ่ได้ลบแต่ว่าเนาะ
เห็นว่าเห็นว่าเพิ่นแจ้งความจับแล้ว
อืม
เฮ็ดได้ซะ
โอ้ยกะสิคัน ถูกจับก็สิเป็นอันฟาดเคราะห์เท่านั้นแล้วพี่น้อยเนาะ
<laughs> เอ้ยเนาะ วาสนา บ่เพิ่งเอ้ย
และวาสนาเพิ่นพี่น้อยเนาะเอาดังทานไปก่อนเนาะทำไมเงินเดือนออกไปซื้อให้ใหม่เถอะเอ้ย
เออบ่เป็นหยังดอก
ไปพ่อน ค่าน้ำมันรถหรือบ่ออกนี่ก็ได้
ปกติก็บ่ได้ใช้อีดอกเนาะเตาแก๊สก็ค่อยใช้ดอกพี่น้องเอ้ย ใช้เตาถ่านอีกอย่างช่วงนี้ก็หาลงมาให้นะ ตะกะก็บ่ได้ค่อยใช้ ไปดำถ่าเขาเป็นโลกกาเซปเตอร์กัน
โอ้ย
แน่นว่าเพิ่นอยากโลกกาเอาเพิ่นหันอยากดำตามัน
ข่อยเมาใครนี่ข่อยเมา
อืมเอาโลด
ข่อยเมาเด้อ
ไม่ยากดอก กินบ่น้ำนี่
เอาเอา
เป๊ปซี่ได้ เป๊ปซี่ลงใส่แก้วมาให้อันปาเตอร์กินพี่น้องเลย
ที่บ่โอ้ยอยู่น้ำอยู่ เอาไปชูพัตเตอร์เพิ่นกินก็ได้สัตว์
เห็นว่าเห็นว่าอยากนะ
ดำไปอยู่
ไปได้สันไปกาใส่ปาเตอร์กัน ให้ท่านคงจอยไถนา กับบ่เพิ่งดำละพี่น้องเลย มาเบิ่งทางปาเตอร์กันไปเด้มาลกกาใส่เพิ่น ฝนสิตกอยู่ได้มื้อนี้เนาะกินนี่คือแดดๆอยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้องเลย เพิ่นมาลกเอาก้าบ่หรือว่า เพิ่นมาหับจ้างลกกะ เบิ่งกัน นี่เป็นก้าเฮาลกมาว่าในตัวนี้เนาะ เรื่องไว้แท้ น้ำบ่ถึงห่างมัน ไปคนงานบ่ปะ ไปคนงานบ่วะ
นั่นน่ะกะ
เออคนงานโอกะ โอกะ
กะ
ฮะเออคีบเอาถ่าได้ เออให้ไอ้คีบเบิ่งค่ะ
ไปกิน
อืม อ่ะน้ำ มากิน น้ำเย็นๆได้ มันบ่ยาก ไปกันพี่น้องเลยแล้วก็ซอยข้างปาก ก้ายังบ่ใหญ่ใช่บ่หรือว่าก้านั่นก้าเบิด ว่ามาหาเอาก้าแท้ ยังบ่ใหญ่ โอ้ยตั้งกล้องให้ปลาลุงเบิ่งอีกกันบ่แดดดอกปลาลุงเลยมื้อนี้
แต่ครับเนี่ยครับ
บดอยู่ สบายดีเด้อเนาะ
เดี๋ยว
มามาลูกกะ
โอเคไปโอเค
ที่เก่ามัน นี่เนาะ อืม เบิดบ่มัน มันบดอยู่บ่มันเนาะ เอาลำตามัน หน่อยบ่มีน้ำเด้อฝนก็บ่ตกตกน้ำบ่ เอาเอาถุงมือลงมาซะมือกระสอดก็ได้ เลือดจะออก เบิ่งนะลืมหยังลืมหยัง
อยู่วอนหนึ่งบ่
จริงๆอยู่
ได้เฮ็ดหลายก็ได้หลายก็ได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้หลายเลย
เฮ็ดสองคนบ่น่ะ
เออ
เออ
ได้เฮ็ดก็หลายคือกัน บัดยามหมู่แล้วแล้วก็นอนอยู่โลดโอ้ มันสบายเนาะนี่ครับ
สองคนแหนจังได้หลาย
ได้หนาวเนาะ บัดยามพุ่นแล้วบัดยามเพิ่นหนาวเพิ่นนี่พุ่นแล้วเพิ่นจม ยามจมตบนี้ให้กันอีกบ่แห้ง
เอาบ่วอนเฮ็ดงานอยู่ไสน่ะบ่ เฮ็ดงานอยู่ไสวอนน่ะ ฮะ งานหยังอะน่ะ เออ เงินเดือนดีบ่ ดีอยู่แต่ว่าคือว่าอยู่เฮิงเติบแล้วบ่ เออ เออเขาอยู่หันเฮิงแล้วเนาะคือสิได้เงินเดือนดีอยู่ดอก
เขาบ่เขาเขาเคยอยู่แล้วเขาบ่อยากไปกันนะบ่ดีก็อยู่
อืม
พอได้เงินใช้แล้วก็อยู่ อืมบ่เขาอยู่ไปซั่นแหละ
เออเขาว่าจะนายดีมันก็ พออยู่อยู่เนาะ
บ่น่ะอยู่น่ะนายนี่อยู่ก็
อืม
บ่แพงปานใดก็พออยู่
ว่าแล้วครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากวะ
เพื่ออยู่บ่ได้ไกลปานใดก็เขา
เนาะ
มันเสียเงินแพงก็บ่อยู่เลย
ลูกเพิ่นพี่น้องเนาะทำงานในกรุงเทพ
แต่เงินหลดคะแนนแพงก็บ่อยู่
ให้มาหาอย่างติ
โอ้โห
คือว่าเฮาเฮ็ดหยังแล้วบ่ได้กะคือบ่แล้วติปะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าพื้นเรื่อง
โอ้เนาะ
อยู่กรุงเทพกรุงไทย
ผมก็เกินไปแล้ว
เวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเนาะแต่นายดีก็ดีไปแต่นายบ่ดีก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะเฮ็ดหยัง แล้วบ่ได้กะ เฮ็ดเพิ่นมากับต้องไปเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดซ้ำๆ <laughs> บ่ให้อยู่ซื่อๆเฮ็ดอยู่ซื่อๆโอ้ยถึกด่าแล้วเจ้า
เฮ็ดไปเลย
ดีก็ดีคน
เลยว่า
บ่ดีก็บ่ดีเนาะ
เลยว่านี่มันหลอกมันเงาเนี่ยสีบ่หลอก
คนดีก็ดีไป
แต่ว่าสีบ่หลอกก็
คือตอนชนะอยู่ประตูน้ำก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นำเพิ่นมาหาหกปี มีลูกมีผัวแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ เห็นเพิ่นตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วเนาะปีก่อนพู มาลื่นประตูน้ำ กับสาวเอ้ยจำปานะ ไงไว้แท้ เป็นสาวเลย
เอา
ก็ปีเลย
งานแหน่ให้มาก็บ่มานะ
อืม
เจ็บเลย
โอ้มาจังให้หน้าเมื่อยคือยังนี่
ให้มาให้มาบ้านให้มาดับหน้าก็บ่มาแน่แหละเขาเฮ็ดนาบ่เป็นเขาว่า
มาอย่างอื่นยังใครมาดำหน้าวะเนาะไม่อยากมา
<coughs> มาดับหน้าซอยเขา
อ่ามาดำหน้าตอนตีเจ็บพอเอ้ย
สาวซะ
โอ้
สาวผัดที่มาอยากให้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าวะเลย
นาสองเฒ่าคือเก่า ไปมาก็เฮ็ดนาสองเฒ่าคือเก่าสารว่ะ
โอ้ เนาะ
เห็นว่าพอเก้ว่าว่าตอนรอบมีไปสบายเป็นยังมานี่
เออ
โตคือว่าแต่บ่
<laughs>
สบายบ่เห็นงานน่ะบ่ไปไหมสบายกับบ่ เห็นหน้าเมื่อยได้เอ้าเมื่อยกันแล้วอะไรกันวะ
ไม่ต้องไปได้ที่สบายเนาะ
หน้ากับเมื่อยเฮ็ดงานกับเมื่อย
เออมีคนว่าเห็น
ไปเป็นลูกน้อง
เมื่อยคนละแบบ
งาน
เขาให้ก็เต็มใจอย่างนี้ว่ะ
เฮ็ดหน้าเฮาเมื่อยเฮายังได้อันนั่นเลยเมื่อยกับพักเมื่อยกับเศร้าเฮ็ดงาน
เพื่อนเองเขาสบายกว่า เออ แต่เราเห็นไหมนะเมื่อยังว่าเขาจะขึ้นจะคุ้นมันจะให้เขา
อืม เฮ็ดงานนี่เอาใจเพิ่นได้เฮ็ดงานเนาะ
โอ้ เนื้อบ่อยากไปก็บ่บ่ได้คือเก่า
เนี่ยบ่อยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้ติ
อยากเฮ็ดเฮ็ดนะ ทางที่ใช้จังก็มุนก็ลายหมดเนี่ย
คือเพิ่นบอกที่
ค่าทำใดก็มุนมัดนะก็ได้ที่นะ เป็นหน้าพ่อใดก็มุนคือเก่าให้บ่เนี่ย
โอ้
เออเนาะนั่นแหละเป็นลูกน้องเพิ่นวะ
ตั้งหมุนน้ำก็หมุนคือเก่าว่าน้ำน้ำก็หมุนอยู่ชัก
เด้อ
แฟนคือเก่า
อ่า
เบิ่งเด้อเป็นก็อยู่ในสวนนั่นก็ เดี๋ยวเบิ่งหญ้าอันว่าน้ำร่องมันกกเพียงหกเข้าอยู่ เป็นซี่ให้ลกลกจะเป็นเหลี่ยมมา พากันลกแน่นะ
นั่นแหละ
เรื่องของเฮาบ่อยากเฮ็ดอาหารติ
ว่าเดือนสี่เดือนห้าคือเบิ่งแด้
กันน้องเฮาหกก็หกอยู่หั่นแหละติ
คือเบิ่งแดดเดือนสี่เดือนห้าพากันนั่งหัวเหลี่ยมเมาอย่างนี้
อืม
ก็ยังอยู่บนมือบนเดือนนะ
นั่นแหละ
อืม
ลูกน้องเพิ่นวะหยังก็เฮ็ดเด้
แล้ว
ไปอยู่เพื่อนเองโลด ร่างกายอายมันคือก็นอนอยู่ในเฮือนอายมันเผาคือว่าเหาะเหาะ
เอ้ยเนาะ
ได้แล้ว
หญ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ย
สบายเนาะเป็นเจ้านายตัวเองแล้ว
หญ้าผักคือกล้าเนาะ
ก็สบายที่เงินอยู่เฮือนอยู่ให้อยู่หน้าเองอยู่เฮือนเองสบายใจใจก็ได้
รูปลงก็ลงหรอกพี่น้องเอ้ยรูปลงน้ำมันก็ลง
ข้าวกินไม่พอมัน ยามเมื่อยมันก็เมื่อยอยู่ว่าเขาก็เฮ็ดเขาเฮ็ดแบบมีเวลาพักแล้วมีเวลาหยุดเวลาอย่างมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เนาะ
อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอย่างเก่าเบิดมื้อเบิดเว็นกูมื้อกูมื้อเบื่องานนี่ เอาเฮ็ดเก่าแล้ว ไปมาเฮ็ดแล้วก็เป็นแล้ว เนี่ย เผื่อแล้วว่าแล้วแล้วมันกลับมาอีกอันเก่าคือเก่า
อืมรอจังเตะมัน
เมื่อยมันเบื่อได้ทั้งเดือน เบื่อง่ายชื่อมันได้เบื่อได้เบื่องาน
โอ้นี่รถไฟกว่าตัวจังเลย ไป บ่รถไฟกว่า นี่นะนะลูกค้าว่าอะไรนี่
โอ้
ได้ได้ใช่ไหม
แต่ไว้ไหนแล้วก็ลกเต็มหึงมาเต็มหึง
คือการรับจ้าง
ว่าอ่อนบ่โอ้ หกแปดเก้ามัด
ผู้ชายดกกล้าไว้แล้วผู้ชายเนาะ
โอ้บนรถไฟไหน
ลุงจอยคือว่าได้ไว้ได้ลุงจอย
เบิ่งหน้าเพชรกับบ่ได้หน้านะหาไว้อยู่ได้ก่อน
เก้ามัด
แต่ลงมาหาไว้ได้
เฮาดกไปหึงโอ้ยเพื่อสิฮอดสิบมัด เบิดมือดอกเขาว่ามีหญ้าสิ
บ่ได้ไว้ได้
หน้าก็แม่นจ่อว่ายืนรวมหมดเลยละ
แต่หอยบ่อนดกเห็นหน้าบ่ตาหอยบ่อนดก นั่นอยู่
ได้ได้ได้ติ
เออ เราหัวบ่อยู่
ช่วยกันแล้ว ข้ามันยังเฮ็ดท่านจักว่าข้าก็ต้องไปเฮ็ดก้อนหมู ให้มันได้ซ้ำหมู
อืม
ข้าไปน้ำหลังข้าเนาะ
เฮ็ดก็หมู่อยู่ที่ได้น่ะกล้าอยู่เฮ็ดอยู่
อืม
แล้วก็ว่าเฮ็ดก้อนหมูนี่มันตัวข้าบัด ลงไปน้ำหลังหมูก็จะกินก้อนหมูนี่ <laughs> มันข้าเลย
เอ้ย
นี่น่ะมาบ่
เจ้าลุงจอยเอาลงมาให้อยู่เมื่อกี้นี่ เอาผ้าช่ำจักลงมาให้ก็ได้ ผ้าใหญ่ไง ผ้าใหญ่แท้เอาเห็นว่า เอาผ้าอันเอามีดลงตัดหากล้าลงมาให้เพิ่นเด้อว่ะ เห็นว่าถือผ้าลงมา
ทางรถออกให้แต่ทางรถ ทางรถออกให้แต่ออก
รักมือมันอยู่เลย
ใต้ข้างหน้าตัวนี้บ่
ต้นไม้อยู่นะ
จักน้ำเพิ่นเนี่ยคือว่าจงทางไว้อยู่
เออ ข้างหน้าตัวของเขาจะมีไฟแล้ว คุยข้างหน้าใหญ่ได้หรอ อันนี้ข้างหน้าใหญ่แล้วนาอยู่ในข้างหน้าตัวเองเบิด
เรากระเทิน
เฮ็ดหน้าตัวเองทำหน้าตัวเองเบิดไฟเฮ็ดตรงทางให้รถไฟออกได้ไปแล้ว
ดีเนาะก็ดีอยู่ใต้ไปเลย
เออข้างหน้าหมู่ยังว่าย่านว่าหมู่ให้หน้าตัวเองไม่รู้ว่า
เอาไว้ เลยนะเนาะ
ส่งไว้ข้างเดียวว่าโตนลุกเนี่ย
ง่ายด้วยนะ
แต่เมื่อนะว่าอย่าลงว่าจะ เลิกบ่ตายอันนี้ เข้าข้างหนึงบ่แห้งเลิกเข้าเลิกเข้าเอ้าเหนือว่าแกคุมเลิกเข้าเลิกเข้าแล้วข้างเดียวนะ ข้างหนึงอยู่กันหน้า
ถามมึงกันแล้วน่ะ
มันหนักข้างเดียวได้น้ำหนักมันกดลงข้างเดียวแห้งหมุนลงบาด แห้งบืนไปไปแห้งเลิกเข้าโอ้ยเหนือ
แห้งรีบๆแล้วแม่ตีน
เหยียบลง
ค่ะ
เป็นเหยียบเข้า นะ ออกหน้าลุงคำเลยถือว่า
ยาวเนาะ โอ้ย
บ่ได้บ่
อันนี้ที่บ้านหน่อยที่นะ
ไปแซ่บปะลุงเลยเนาะ
ฝั่งมาฝั่งนี้
แล้วคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่า
แต่หน่อยที่นะ
ได้เลย
นี้ก่อนเด้อเนาะ
เก็บนั่งอยู่
ขอดู
น้อยใครเขาก็ปั้น
โลก้าเบิดนี้แหละพี่น้องเนาะสิได้ดำ
ใหญ่ใหญ่หน้าบ้านได้ครับ
ให้มัน
ต้มมันก็ก้านต้มได้หลายเทื่อเลย
ไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วปะลุงเลยสบายดีเด
ก้านกินเลย้จ้ะ
อเนาะ
บ่มักปานใด